ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม ControlManagement นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แผนผังองค์กรนะครับ จากต้นแบบคือด้านซ้ายนะครับ สีเขียวๆเนี่ยฮะ ก็คือก็จะเป็นแบบแผนผังองค์กรนะครับ ก็ต้นแบบมีมาแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยทำรูปแบบมาลักษณะแบบที่คล้ายๆอยู่ด้านซ้ายนะ ก็จะมีประธานกรรมการผู้จัดการนะครับ แล้วก็หัวหน้าโฟร์แมนนะครับ ภายใต้หัวหน้าโฟร์แมนก็จะมีโฟร์แมนหนึ่งโฟร์แมนสองอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อใช่ไหมฮะ ฝ่ายจัดซื้อบัญชีนะครับ สินเชื่ออย่างนี้นะฮะ แล้วก็หัวหน้าฝ่ายขาย ฝ่ายขายหนึ่งฝ่ายขายสองนะครับ แล้วก็ตามนี้นะฮะ Art Art Director ตัวเนี้ยแล้วก็แอดมินเงี้ย คือตำแหน่งก็จะตรงกันกับในภาพนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะฮะ เมนูนะฮะ เมนูเดี๋ยวผมปิดเนี่ย เมนูอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงข้อหนึ่งตรงฝ่ายบุคคลนะครับ เป็นฝ่ายบุคคลแล้วก็มาตรงข้อหนึ่งนะครับ ข้อมูลทั่วไปแล้วก็มาแผนผังองค์กรนะครับ ทีนี้การการที่เราจะใส่ภาพนะครับ เข้ามาอยู่ในในตัวแผนผังเนี่ยนะฮะ เรากดตรงช่องช่องนี้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่รูปภาพนะครับ ทีนี้รูปภาพเนี่ยมาจากไหนนะฮะ รูปภาพเนี่ยจะมาจากรายชื่อพนักงานนะครับ รายชื่อพนักงานที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงตรงหน้านี้นะฮะ กดกันมาตรงนี้ ก็คือเราต้องมีชื่อพนักงานแล้วก็มีรูปภาพเขาอยู่แล้วนะนะครับ เนี่ยรูปภาพเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีก็บันทึกเซฟเข้าไปนะฮะ ตรงนี้จะเป็นภาพแบบนี้นะ ทีนี้พนักงานคนที่สองนะฮะ นะก็จะเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้เรามาหน้าตรงแผนผังนะฮะ ทีนี้สมมติว่าผมจะใส่ใส่รูปภาพแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะ อ่า เลือกเลือกชื่อพนักงานนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นประธานกรรมการเลยนะฮะ ทีนี้ผู้จัดการก็กดเลือกเหมือนเดิมครับ ก็คือใส่เลือกชื่อเขานะฮะ ก็จะเอารูปภาพที่อยู่ในฐานข้อมูลตัวนี้มาใส่ให้เรานะครับ มันจะใส่ทั้งทั้งรูปภาพแล้วก็ใส่ทั้งชื่อให้เราด้วยนะฮะ ชื่อเนี่ยมันก็จะมาจากมาจากตรงนี้แหละฮะ เนี่ยชื่อชื่อนะครับ แล้วก็ส่วนตำแหน่งนะฮะ ตำแหน่งเราสามารถแก้ได้นะฮะ ตรงนี้นะเรากดเข้าไปตรงตรงนี้เลยฮะ มันจะเป็นรูปมือนะฮะ อ่า ตัวไหนคลิกได้จะเป็นรูปมือ คลิกไปตรงชื่อนี่นะฮะ ก็จะเป็นประธานกรรมการ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ อ่า ผู้จัดการเนี่ย ตัวนี้นะฮะ เรากดเข้าไปเลยนะฮะ อ่าตัวนี้มัน มันบังฉากหลังนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นหลัง การเปลี่ยนพื้นหลังเรากดตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาเลือกภาพ ภาพเนี่ยชนิดของภาพเนี่ยก็จะมีแบบ พี เอ็น จี กับ JPEG นะฮะอ่า JPEG แบบนี้ แล้วก็อันนี้ พี เอ็น จี เดี๋ยวผมเลือกเป็น ตัวขาวๆอ่าตัวนี้ อ่าแล้วผมเลือกเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นี่ลายตานะผมเอา อ่าตัวนี้สีขาวนะฮะ นะฮะ คือตรง รายชื่อผู้จัดการเราก็กดเข้าไปว่า เราพิมพ์ได้แก้ได้เลยนะฮะ นะครับ พนักงานเหมือนกันนะครับก็จะสามารถ เปลี่ยนเหมือนกันครับทุกจุดตัวนี้นะฮะไม่ใช่ทุกจุดคือหมายถึงว่า <laughs> ชื่อตำแหน่งนะฮะชื่อตำแหน่งที่ผมพิมพ์ไว้เนี่ยหัวหน้าเนี่ยเราแก้ไปตัวอื่นได้นะเนี่ยผมแก้เป็นนะฮะ กดแก้ไข เนี่ยก็จะเป็นสองห้าห้าใช่ไหมฮะผมลบออก ก็เหมือนกับ อ่า อารมณ์ประมาณว่า เราอยากเปลี่ยนชื่อตำแหน่งตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้อะไรประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ทีนี้เรามาดูพนักงานนะฮะพนักงานก็เลือกเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนรูปภาพ ใส่เข้าไปนะฮะ อ่า ผมใส่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้ ทีนี้พนักงานตัวนี้ก็ใส่เข้าไปนะฮะ ก็คือใส่ให้ตรงจุดตำแหน่งของของพนักงานที่ที่ที่มีอยู่นะครับให้ตรงกับ แผนผังองค์กรนะครับ อ่าทีนี้ผมใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ สังเกตได้ว่า มันจะย้ายนะครับถ้าเกิดว่า เราจะเราจะย้ายจากตรงนี้ นะครับมาใส่ ย้ายคนนี้มาใส่ช่องช่องนี้นะครับ เราก็ไปเลือกชื่อให้ถูกนะครับสังเกตได้ว่าผมเลือก ตรงนี้เป็นช่องที่หกใช่ไหมฮะพนักงานที่หกใช่ไหมฮะ พอเราเลือกเนี่ยปั๊บเนี่ยฮะมันจะย้ายจากพนักงานพนักงานที่เจ็ดตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยย้ายมาช่อง หัวหน้าหัวหน้าฝ่ายฝ่ายสามเนี่ยตรงนี้นะฮะอ่ามันจะย้ายมาถ้าผมจะย้ายกลับ ย้ายกลับ เนี่ยมันจะเอาตัวนี้ออกแล้วมาย้ายมาตัวนี้นะครับก็เหมือนกับ พนักงานสามารถที่จะย้ายไปตำแหน่งได้นะประมาณนี้นะฮะ ก็ ทีนี้อ่าต่อไปต่อไปมีอะไร ต่อไปก็ก็นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะก็คือ รูปวงกลมนะฮะ ตอนนี้มันเป็นมันเดี๋ยวผมพิมพ์ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมมันจะตัดมุมเล็กน้อยนะฮะ แต่ถ้าถ้าตัวนี้ถ้าเราเลือกตัวนี้ปุ๊บมันจะเป็นวงกลม เป็นวงกลมตัวนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ เราก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ออกมาก็จะเป็นวงกลมเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าไหนอันไหนช่องไหนมันไม่มีไม่มีข้อมูลพนักงานนะครับ มันก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้เราว่า ยังยังเป็นตำแหน่งว่างอยู่ คือยังไม่มีตำแหน่ง นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ ตัวข้างล่างนะฮะ ที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คือส่วน ส่วนล่างสุดเนี่ย ส่วนล่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ตั้งแต่พนักงาน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่นะฮะ ก็คือสังเกตได้ว่าไอ้ตัวต้นแบบจะไม่มีมานะ จะมีแค่ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ถ้านับจากข้างบนก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้มีอยู่สี่ พอตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเข้ามานะครับ พอเราสั่งพิมพ์นะฮะ มันก็จะไม่มีไอ้ตัว แถวที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะถูกตัดออกนะครับ ถ้าไม่มีรูปภาพ ถ้าเกิดว่าผมใส่รูปภาพเข้าไปนะฮะ ผมใส่รูปภาพนี้เข้าไปปั๊บมีรูปภาพใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมสั่งพิมพ์ นะมันจะมีรูปภาพ คือถ้ามีตำแหน่งงานหรือว่ามีรูปภาพนะครับ มันถึงจะมันถึงจะโชว์ตัวนี้เรานะครับ ตัวนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมา จาก จากตัวนี้นะ จากแม่แบบตัวนี้ แม่แบบตัวนี้หมายถึงว่า ตำแหน่งที่มีในนี้นะคือเป็นตำแหน่งที่คือจะเป็นต้องมีหลักๆละอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ ก็คืออาจจะถ้าว่างถ้าว่างก็คือจะไม่มีรูปนะครับ แต่ว่ากรอบรูปเนี่ย มันจะยังโชว์ค้างอยู่ ก็เปรียบเสมือนว่าอ๋อตำแหน่งเรายังยังว่างอยู่ ยังคงหายังต้องหาพนักงานเข้ามาเติมอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าหัวข้อที่เนี่ย หัวข้อพนักงานที่สิบเอ็ดเนี่ยเนี่ยพนักงานที่เจ็ดตัวเนี้ยที่ผมดึงมาใส่ ถ้าเราออกถ้าผมออกนะ เวลาเราสั่งพิมพ์เนี่ยมันก็จะไม่ไม่แสดงให้เรา อ่า ตัวนี้เป็นส่วนส่วนเสริมแถวล่างนะครับ คือแถวล่างสุด นะครับ แล้วก็ มุมขวาล่างสุดตัวนี้ด้วย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมเมาส์คลิกนะฮะ ตัวนี้ก็จะถูกตัดออก ตัวนี้ก็คือมาจากตรงไหน ตรงนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้ถ้าเกิดผมใส่ภาพเข้าไป ผมพิมพ์ ตัวนี้มันถึงจะโชว์ใช่ไหมฮะ อ่า พนักงาน พนักงานสิบเนี่ย อ่า ถึงจะโชว์ แต่ถ้าผมเอาออกนะฮะ ลบออก พิมพ์ใหม่ อ่า มันถึงจะ คือมันจะหายไป คือมันจะ ปิดไว้นะฮะ ไม่แสดง ไม่ตีพิมพ์นะ ประมาณนี้ ส่วนที่โชว์เป็นกรอบเนี่ย คือหมายถึงว่าตำแหน่งงานยังว่างอยู่ เราต้องหาพนักงานเข้ามาเติมเต็มอะไรประมาณนี้นะฮะ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานตัว แผงองค์กรนะครับ แผนผังองค์กรก็น่าจะมีประมาณนี้นะ มีอะไรอีกบ้าง หมดแล้วนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ไม่ยากครับ การใช้งานก็ แค่เราคลิก อ่า คลิกช่อง คลิกรูปภาพเนี่ย ว่าจะเปลี่ยนเป็น เป็นพนักงานคนไหน เปลี่ยนชื่อไหน อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปคลิกเลือกพนักงานคนเดิมนะครับ มันก็จะย้ายจากอัน อันเก่าอะ ย้ายจากอันที่ ที่เคยเขามีอยู่ตำแหน่งอยู่แล้ว ย้ายมา มาใส่ช่องใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะ นะฮะ จะย้ายไปย้ายมา เห็นไหมฮะ อันนี้ผมจะย้ายกลับ อ่า ไม่ย้ายกลับ ถ้าจะย้ายเนี่ยคือหมายถึงว่าเราต้องเลือกคนเดิมนะฮะ อย่างเช่นว่าคนนี้เป็นพนักงานชื่อพนักงานที่ห้าเนี่ย ผมจะย้ายมา มาฝั่งนี้นะฮะ ผมก็มากดฝั่งนี้ อ่า กดฝั่งนี้ มาเลือกพนักงานที่ห้าเนี่ย เห็นไหม มันก็จะย้ายจากช่องเนี้ยมาในนี้นะครับ ถ้าจะลบออกนะฮะ ก็ลบออก ตรงนี้ลบเลย ครับ ลบออกเลยนะ อืม ก็คือว่ายัง ยังว่างอยู่ เอาออกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็สั่งพิมพ์มันก็จะ มันก็จะว่างๆแบบนี้นะฮะ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ